หลายหลายพุ่นน่ะ เหลืองเออเหออยู่ อันเหลืองเหลืองมันคือใบไม้เนาะ พุ่นพุ่น ขาน้อยๆ เหลืองเหลืองแม่นเบิดเด้พุ่น
เหลี่ยมเหลี่ยมเนาะ เหลี่ยมเหลี่ยม
มันอยู่ใต้เฟิร์นมันเลยงาม ขามันเลยงามพุ่น บุ้ย เอาแล้ว <laughs> ไปเก็บเห็ดขอนสวนมา มีแต่หมอ มีแต่หลายๆ
หลายๆ มาสิ
เออ นี่ เอาเก็บไป อันเพิ่นนี่บาน อัน ดอกจอย
มากมากมากกว่าลูกพี่
โอ้
อันอ้วนมากคือเขาแบบ
มันสิมีอันนั้นอยู่โกนมันแม่นบ่ อันม้วนอ้วนน่ะ คือเห็ดขอนเนาะ
จ้า
เบิ่งหนึ่งก็ได้
จังซี่เนี่ย เขาเก็บโดนๆ เขาก็สิได้ประมาณกำหนึ่ง
เออ มันยุบลงอะนะ เพิ่น แม่นเบิด คนมันสิขึ้น ไปลาบเห็ด โพดโพบักโม่บักแตง แม่ไก่ขี้คร้านเก็บ เซาเมียก่อนเด้อ ถ่ายวิดีโอเล่นก่อน มามื้อใดกะเต็มคูถังนี่ซุมื้อซุมื้อ
บ่เปลี่ยนใจเสียวใหญ่กว่านี้พี่
<laughs> เปลี่ยนคูถัง <laughs> พุ้นล่ะ หลายหลาย ท่านนั่นก็เต็มกะตา บรรยากาศมีแดดอยู่เด้ แต่ว่ามันหยังนั่น มื้อนี้พ้อป่าใหม่เด้อ แม่ไก่น้องเขาพามา สิประมาณนี้แหละ อึ๊บ เก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ด ทำงานในห้องแอร์ว่าติ มื้อนี้มีถุงมือ อุ๊ย ถ้ามันอยู่ใต้เฟืองจั่งซี้ มันสิขาวอวบ นี่ มันสิขาวอวบอยู่ เอาไปขายอยู่สวีเดน เพิ่นว่าโลละ 60 เก็บลาเก็บ <laughs>
ได้ใส่ท้องถุงหรอก
<laughs> มือใดเขาป้ามากก็เต็มกูถังซุมือซุมือ ขอบคุณเจ้าป้าเจ้าเขาไม่ให้อื่นให้อยากหลายหลาย <laughs> หลายคัก แม่ก็สิย่างไปย่างมาวินบ่เนาะผู้เบิ่งวิดีโอนี่เนาะ ก็สิวินอยู่ละเนาะ นี่ ข้าวอวบ เออเป็นลงไปหันละทางออกเมียบ้านเฮา เอานั่งนี่เก็บเห็ดแล้วบ่เอาเบิด
จ้องว่าให้มันเสียเลย
<laughs>